Legendary island of Catan, the first collecting and managing resources.
มีแผ่นกระดานตัวหมากและ
You get resources
ลูกเต๋าหากสิ่งที่ต่างจากเกม
when one of the settlements by rolling dice.
กระดานทั่วไป คือผู้เล่นต้องสวมวิญญาณ
No one will build the roads, settlements, and cities they need to win the game.
นักวางแผน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเมืองเพื่อให้ได้ทรัพยากรใน
Robber gets activated, and he steals from you.
เกม และที่ สนุกมากกว่าคือ
We hate the robber.
การช่วงชิงทรัพย์สินกับ
The robber is a dick.
เพื่อนร่วมเกมที่ต้อง
But if you get robbed,
อาศัย การชิงไหวชิงพริบ
it's not the end of the world.
หนึ่งในบอร์ดเกมยอดฮิต Settlers of Catan ที่ช่วยปลุกกระแสบอร์ดเกมให้เป็นที่สนใจไปทั่วโลก ด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวอย่างการวางแผน จนสื่ออังกฤษ The Guardian ยกให้ช่วง 3 ปีมานี้เป็นยุคทองของบอร์ดเกม มีเกมใหม่กว่าพันเกมทุกปี และขายได้ปีละหลายล้านกล่อง สวนทางกับเกมคอมพิวเตอร์และ PlayStation ที่นับวันยอดขายเริ่มลดลง
พูดถึงบอร์ดเกมเนี่ยหลาย ๆ คนจะนึกไปถึงถ้าไม่เป็นเกมเศรษฐีก็จะเป็นเกมหมากรุก หรือว่าพวก Scrabble ซึ่งจริง ๆ พวกนั้นเป็นบอร์ดเกมไหมก็เป็นนะครับ แต่ว่ามันเป็นบอร์ดเกมในยุคเก่า บอร์ดเกมในยุคปัจจุบันมีความท้าทายมากขึ้น มันมีการอิงกับประวัติศาสตร์ หรือว่าอิงกับโลกจริง ๆ มากขึ้น แง่มุมที่น่าสนใจของบอร์ดเกมอย่างหนึ่งคือมันทำให้เราเข้าใจเรื่องราวในประวัติศาสตร์มากขึ้นบางอย่างนะฮะอย่างเช่น สมมุติว่าเป็นบอร์ดเกมเกี่ยวกับสงครามโลกเงี้ยเราก็จะเริ่มเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นผู้นำของประเทศต่างๆ ถึงตัดสินใจแบบนั้น เพราะว่ามันเอาเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นด้วย
อย่างผมส่วนตัวผมได้เลยเรื่องแบบว่าการบริหารการจัดการในเรื่องของทรัพยากรที่มี หรือว่าเรื่องของแบบการแบบจะซื้อจะใช้มันเหมือนการแบบเอาไปรบฮะมันต้องแบบว่าดูเสบียงดูกำลังทหาร แล้วก็ดูพลังของทหารตัวเอง
ที่ผ่านมาบอร์ดเกมยุคเก่าเน้นพึ่งดวงมากกว่าฝีมือ อย่างเกมเศรษฐีหรือบันไดงู หากบอร์ดเกมยุคใหม่ออกแบบมาให้ผู้เล่นมี
Bom,
ส่วนร่วมในการกำหนดชัยชนะด้วยตัวเอง
Power Grid é um jogo clássico, bem famoso e é obrigatório na coleção de qualquer gamer.
ส่วนมากเรียกว่ายูโร เกมหรือบอร์ดเกม แนวกลยุทธ์ เช่น Power Grid ที่ให้คนเล่นสวมบทเป็นผู้บริหารโรง
No mercado de recursos.
ไฟฟ้า
Os jogadores compram recursos para abastecer as suas usinas.
ซึ่งบอร์ดเกมแนวนี้ ปรับรูปแบบมาจากกระดานจำลองการรบในสงคราม
A terceira etapa se desenvolve no mapa propriamente.
ของทหาร ยังมีบอร์ดเกมแนวครอบครัวไม่เน้นความซับซ้อนเหมาะกับคนทุกวัย และเป็นอีกเสน่ห์ของบอร์ดเกมที่ความสนุกมาจากการได้นั่งล้อมวงเล่นกับกลุ่มเพื่อน ซึ่งหาไม่ได้จากหน้าจอคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ
เราได้เจอหน้าคนจริง ๆ เวลาที่เพื่อนเราแพ้เนี่ยเขาทำหน้าแบบเสียใจจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย คือแทนที่ว่าเราจะเพื่อนแพ้ในคอมพิวเตอร์ก็พิมพ์มา แล้วเราก็ไม่ฟินใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลาที่เราได้เล่นกับเพื่อนที่เจอหน้ากันจริง ๆ ความเป็นทีม ความโต้ตอบปฏิกิริยาต่างๆอ่ะมันเห็นแบบเรียลไทม์เลยไง
Okay, so you pick your headline event.
ด้วยเนื้อหาหลากหลาย ทั้งอิงเรื่องราว
You just reveal at the same time, and the lower number
ในช่วงสงครามโลกหรือช่วง ฟื้นฟูบ้านเมืองใน
goes second.
ลอนดอนปี 1666 บอร์ดเกมยังนำมาใช้
So I win one USSR influence in each of any four African or Southeast Asian
สำหรับการ ศึกษา โดยเฉพาะการเรียนประวัติศาสตร์และเศรษฐศาสตร์
countries. So.
ซึ่งกระแสบอร์ดเกมที่เพิ่มมากขึ้นทั่วโลก ยังทำให้เกิดร้านคาเฟ่สำหรับคนรักบอร์ดเกม ทั้งฝั่งอเมริกา ยุโรป รวมถึงเอเชีย
Games like Settlers or Ticket to Ride, then they're going to
ทั้ง ในอินเดียและประเทศไทย ซึ่งบ้านเรามีร้านสำหรับคนรักบอร์ดเกมไม่ต่ำกว่า 10 แห่ง อีกรูปแบบความบันเทิงจากเกมกระดานที่ได้ใช้สมองประลองฝีมือ และรู้จักคนใกล้ตัวมากขึ้น